Con.
โย่ ผม เอ เค เอ PG L ในตอนที่ฉันเริ่มเขียนเพลงก็ตัวของฉันชอบเสียงเพลงไม่ว่าจะดีจะแย่แต่ตัวของฉันขอเขียนเอง เพราะฉันชอบเสียงเพลง ฉันเลยเริ่มลงมือทำถึงรู้ว่ามันไม่ง่ายสบายเหมือนกับหยอดเหรียญเกม และฉันก็พัฒนาเพราะตัวฉันเองโคตรพยายาม เสียงที่มันบรรเลงอาจไม่มีเงินในธนาคาร แต่ตัวฉันเองก็พยายามทำเพลงทุกจันทร์อังคาร และจะมีเพื่อนที่ช่วยดัน และมีคนที่เดินทางไปด้วยกัน และพอเวลาผ่านไปตั้งหลายเดือนเมฆบนเมฆาตอนนี้มันก็หายเคืองแต่ชื่อเสียงฉันยังไม่มีโดยที่ทำมาตั้งหลายเพลง แต่ฉันก็มีความตั้งใจที่พยายามจะขายเพลงรามที่กูเขียนไปโชว์มีกูก็ขยันซ้อมเพลงกูก็ต้องทำถึงอุปสรรคมากวาดล้อม ภาพยนตร์กูก็ทำถึงงบประมาณแค่ข้างต้น แต่กูก็ทำจนหน้าย่นและเหงื่อที่หยดออกจากน้องเป็นไรเพราะเหลือเวลาตั้งหลายปี
แต่มันก็ไม่
คำถามที่แม่งหลุดออกจากปากอาจใช้เวลาตั้งสามปี ขนาดตอนไม่สบายยังมีเวลาที่หายดี และมันก็มีทั้งขายไม่ได้หรือบางวันก็ขายดี แต่ฉันยังทนรอ และฉันก็อดทนฉันเอาเรื่องราวที่ผ่านมามาใส่กระดาษและจดลง กูพร้อมเต็มที่และไปกัน เพลงกูมึงไปฟังและขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือแล้วก็เห็นใจกัน มันเหลือแปดบาทสุดท้ายอยากให้ทุกคนมาฟังให้จบสักวันรามกูจะเหลือน้อยและเวลาชีวิตกูใกล้หมด ทุกรามกูได้หมดเพราะมีศักดิ์ศรีและศรัทธาและให้ทุกคนเป็นสักขีว่ากูถนัดเรื่องปรัชญา และกูไม่ขายใคร แค่มุ่งเป้าหมายไป แค่อยากทำตามฝันก่อนฉันจะหมดลมหายใจ และฉันก็มีแค่สายไม้และหนังชีวิตฉันฉายไป และพอตัวฉันกลายเป็นธุลีจะรู้สึกมันไม่สายไปหมาฟักเกอร์ ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนผม ถึงแม้ผมจะไม่ดังก็เหอะ แต่สักวันผมต้องมีชื่อเสียง